สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพัชริดาจะพาพวกเรามารู้จักกับว่านหางจระเข้และสรรพคุณของว่านหางจระเข้ที่มีมากมายที่ควรปลูกติดบ้านไว้นะคะ มาดูหางจระเข้ที่ปลูกไว้ในท่อนะคะ ได้หนึ่งปีแล้วนะคะ ใหญ่มากๆเลย วันนี้ว่าจะเอาเข้ามาใส่กระถางนะคะ เป็นไม้ประดับนะ ตอนนี้มีอยู่สอง สองกอใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ สามร้อยสายพันธุ์กว่าทั่วโลก ตอนนี้เตรียมดินแล้วนะคะ ก็ประกอบไปด้วยใบไม้นะคะ แล้วก็มูลสัตว์นะคะ แล้วก็แกลบดำนะคะ ขุยมะพร้าว ตัวนี้ก็ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีกาบมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วไว้สำหรับรองก้นกระถางใบใหม่ที่จะอยู่นี้นะคะ เราจะใส่เข้าไปเศษหนึ่งส่วนสามของกระถางนะคะ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับลงไปเศษหนึ่งส่วนสามของกระถางนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการระบายน้ำให้กับว่านหางจระเข้นะคะ ดินที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นะคะ เราก็นำลงต่อจากกากมะพร้าวที่เราใช้รองก้นนะคะ เพื่อที่จะปลูกต้นใหม่ของว่านหางจระเข้นี้ลงไปนะคะ ต้นที่ขุดออกมาจากบ่อแล้วนะคะ เตรียมที่จะขึ้นกระถางนะคะ เพื่อเป็นไม้ประดับต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้แล้วนะคะ เพื่อให้ไปรับแสงแดดจัด เพราะว่าว่านหางจระเข้นี้ชอบแสงแดดจัดนะคะ เขาจะเป็นไม้ประดับไปด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถางใหม่สวยงามแล้วนะคะ ดินที่เราเอาเข้าไปเติมเต็มนั้นจะมีทั้งดินเก่าที่อยู่ในบ่อ แล้วก็ดินใหม่ที่เราปรุงแล้วนะคะ กดลงไปให้แน่นเลยนะคะ ให้ตัวของว่านหางจระเข้นี้แน่นนะคะ ไม่ให้โครงเคลงยึดติดนะคะ ดินก็จะแน่นเลยนะคะ ตัวลูกสองต้นนี้นะคะ คือติดมากับแม่ตอนที่ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็แยกใส่กระถางเล็กไว้นะคะ เขาเติบโตง่ายนะคะ คือแยกออกจากต้นแม่ ตอนนี้ก็อยู่ที่อยู่ใหม่แล้ว ว่านหางจระเข้นี้ยังมีชื่ออื่นๆอีกนะคะ เช่น ว่านไฟไหม้ภาคเหนือจะเรียกนะคะ หางตะเข้ภาคกลางนะคะ ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมนั้นจะอยู่ที่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และบริเวณตอนใต้ของทวีปแอฟริกานะคะ จัดเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปีสูงได้ถึงหนึ่งเมตรนะคะ ข้อปล้องสั้นๆ ใบเดี่ยวใบหนายาวอวบน้ำ แผ่นใบสีเขียวมีจุดยาวสีขาวอ่อนออกเรียงเวียนรอบต้น โคนใบใหญ่ปลายแหลมขอบใบหยัก มีหนามเล็กๆสีขาวอยู่ห่างกัน ข้างในใบของว่านหางจระเข้นี้นะคะ จะเป็นวุ้นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเมือกที่เหนียวนะคะ ดอกจะเป็นช่อกระจะที่ปลายดอกแดงอมเหลืองก้านช่อดอกจะยาว แล้วก็ก็มีผลด้วยนะคะ ผลนั้นจะแห้งคล้ายกับรูปกระสวย การปลูกเลี้ยงว่านหางจระเข้นี้นะคะ เขาชอบดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี และก็ใช้น้ำปานกลางไม่มากเกินไปนะคะ แล้วอยู่ในกลางแสงแดดจัดๆได้เลยนะคะ เป็นไม้ประดับแล้วก็เป็นไม้ที่มีสรรพคุณทางยาอย่างมากมายเลยนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของว่านหางจระเข้นี้นะคะ มีมากมายเลยนะคะ ที่เราเห็นเห็นและก็ทราบกันดีก็คือในเรื่องของการสมานแผลห้ามเลือด กระตุ้นเซลล์เนื้อเยื่อให้เจริญเติบโต แผลจะหายเร็วนะคะ บรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนจากไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลสดนะคะ โดยใช้วุ้นจากใบนะคะ แล้วก็วุ้นจากใบนั้นก็ยังรักษาฝ้าได้ด้วยนะคะ สรรพคุณของว่านหางจระเข้ในเรื่องของการป้องกันโรคเบาหวานนะคะ ก็ด้วยการรับประทานเนื้อวุ้น หรือว่าทำเป็นน้ำปั่นว่านหางจระเข้ดื่มได้นะคะ แก้อาการปวดศีรษะ โดยการตัดเอาใบสดมาทาปูนแดงด้านหนึ่ง เอาด้านที่ทาปูนนั้นปิดลงตรงขมับนะคะ วุ้นนั้นก็ยังรักษาแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็ระบบทางเดินอาหารได้ด้วย แก้กระเพาะลำไส้อักเสบโดยการปอกเปลือก เอาแต่เนื้อวุ้นมารับประทานครั้งละสองเวลานะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เป็นยาระบายแล้วก็รักษาโรคริดสีดวงทวารได้ด้วยนะคะ นอกจากเป็นไม้ประดับได้แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางยาทางสมุนไพรด้วยนะคะ ปลูกติดบ้านไว้สำหรับผู้ที่ยังไม่มีนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ